ปลามัด
เด้อทำมีปลาไหล โอ้บักหอยเอาอยู่บ่
เอาละเนาะโอ้ย
โอ้ยบักหลายนึงบ่ทันนี่
เอาอยู่ใส่
เท่ถิ่ม
โอ้ยมันบ้าบอกหอยตัวมันเสีย
อุ้ยลูกคอกปลาคอ มันอยู่ยังไงวะ แม่มันอยู่ไส
ใส่
มันได้ลูกคอกปลาคอ
โอ้มีตัวปลาดุกคอคุณน่ะ
มันล้ำหลามอยู่นี่
โอ้
เต็มเลยคุณน่ะ
คอ
โอ้สอนได้ลูกคอกโอ้ย
อยู่พี่แห้งหลาย
บ่แม่น
แม่นแล้วเนาะนี่ดิ
ปลาคอ
ปลาดุกคอกไอ้นี่ปลาดุก
ลูกคอกปลาคอเนาะ
ลูกปลาคอ โอ้คุณน่ะบักหลายหนึ่งเอาไปอู้
เฮ้ยยาย อู้
เอาไปอู้คุณน่ะอู้แห้งหลาย
เดี๋ยวเก็บขยะออกดีๆ
ทัน
เดี๋ยวตอมเข้าไป
เออ เอาไปอู้
เมียก็บ่เขาวะ เมียมันตกใจบ่เมื่อกี้เนาะ
อู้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 เกียงเดา
พูดอ่ะ
เอ้ย
คุณน่ะบักหลายหนึ่ง
สั่นๆดีๆลุก
บ่ได้แม่ก็เอาลูกมันนี่ละวะ เดี๋ยวจี้บาดนี่ มันแดงเฮาให้ยางไงสิได้อยู่ อันนี้ยาวบ่กว้าง
พี่เขากองอยู่พี่
แมนอยู่ดีแห้งหลาย
โอ้เจ็บเลย
ปลาลูกคอนะครับนี่ปลาลูกคอครับ ปลาข้อน้อยเอาซั่น <laughs> ปลาข้อน้อย
ตอมเข้าไป ตอมเข้าไป น้องมันติดแหนออกนี่ นั่น
เอา
เจ็บไป
ไว้เงื้อ
ดีต้องกำ
อันนี้ก็เป็นตุก สด
ลูกคอก ไว้จะออกเด้อพี่มันอยู่ในแหนสั้นดีๆ นี่ลูกคอก
ปลาข้อน้อยนะครับ ผมได้เยอะ
เดี๋ยวเอาลงน้ำก่อน มันจังลอย ให้ปลามันอยู่ข้างล่าง มาตัดออก เอา
ไอ้นี้ที่มันหลบ
เอาลงอีกพี่เอาลงอีก ให้ปลามัน
โอ้มันลอย ปลาอยู่รุม บอกหอยนี่เขาไป จิ้ม
ไม่ไรกับก้อย
ของแขกค่ะกัน
หมุกหนึ่งใช่ไหม
โอ้โอ้ออกเต็มเลย ว้ายได้อยู่
แกงปลาข้อน้อยบอก
หมกปลาหมก
เอาลงอีกพี่เอาลง
มันโอ้มันมึกอ่อยพี่
ดูปลาคออยู่หม้อนี่บ่แม่นดูปลาโดบ่
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอปลาคอ ปลาชะโด
แดงคือปลาโด
ปลาชะโดเป็นแบบนี้หรอก ได้อยู่ไหมครับไหม
เนี่ย ตลอดสอนได้2 บาท โอ้โห
ลูกหอย
หอยหอย
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วโอ้ ไปถ้วยนึง
เก็บเอาเก็บ เอาเก็บเอานี่ติโอ้ยเก็บเอา เก็บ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 
เดี๋ยว
โอ้ยอยู่เฮือนก็บ่แล้วง่ายเลยนี่
จังไปลอยเอา
โอ้ย
ไม่ได้ว่อน
โอ้ย
มันลอยเอาเลย
สิให้เราลอยเอาจังได๋
มันลอยน้ำได้บ่
อันนี้ก็เลยให้บ่ก็ได้
เก็บตัวกลางได้
หมดแล้ว บ่มีแล้วพอแล้ว